ก็ทรงกลับช้างพระที่นั่งด้วยพระแสงขอประดับเพชร เสด็จไปที่ในใกล้พราหมณ์ทั้งแปดนั้นแล้วจึงตรัสถามว่าดูก่อนพวกพราหมณ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดจึงแจ้งให้ทราบ เมื่อพราหมณ์ทั้งแปดได้ฟังดังนี้ก็ปลาบปลื้มปรีดีจึงกราบทูลว่า ตัวสัตตัญญสีลัญจาเป็นอาทิแปลว่าข้าแต่พระผู้เป็นใหญ่กว่าประชาชนข้าพระบาททั้งแปดได้ทราบข่าวว่าพระองค์ดำรงมั่นอยู่ในศรัทธาและศีล จึงมาขอพระราชทานซึ่งพญาคชสารอันมีสีเหมือนดังดอกอัญชัน ไปถวายพระเจ้ากาลิงกราชดังนี้ เมื่อพระเจ้าธนัญชัยได้ทรงสดับกราบความกราบทูลดังนี้แล้ว จึงตรัสว่า คนพวกใดที่ได้อาศัยเราเลี้ยงชีวิตก็ดี ที่ไม่ได้อาศัยเราก็ดี เมื่อพวกนั้นมาหาเรา เราไม่เคยขับไล่ให้เขาไป เราตามคำของบุรพาจารย์ คือมารดาบิดาของเราดูก่อนพราหมณ์ทั้งหลาย เราจะให้ช้างตัวประเสริฐอันเกิดเป็นราชพาหนะประดับไปด้วยเครื่องประดับอันงดงาม กับข่ายทองอันคลุมกระพองนั้น และนายควานของคชสารราชสีห์นี้ให้แก่ท่านทั้งหลายไปในบัดนี้ ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงเสด็จลงจาก คอช้างพญาคชสารเที่ยวตรวจดูซึ่งเครื่องประดับในตัวพญาคชสารว่าจะมีสิ่งใดยังขาดอยู่เมื่อทรงเห็นว่า บริบูรณ์ดีแล้วจึงทรงจับ งวงพญากุญชรมาวางลงในมือพราหมณ์ทั้งแปดทรงหลั่งน้ำจากพระเต้าทองให้ตกลงไปในพื้นปฐพีพระราชทานคชสารสีให้แก่พราหมณ์ทั้งแปดแล้ว เสด็จขึ้นพระราชยานกลับเข้าสู่พระราชสถาน เมื่อพราหมณ์ทั้งแปดนั้นได้รับพระราชทานพญาคชสารดังนั้นแล้วก็นำไปถวายพระเจ้ากาลิงกา แต่ฝนก็ยังไม่ตกต้องตามความปรารถนาพระเจ้ากาลิงกราชจึงตรัสถามหมู่อำมาตย์ว่าเราจะทำอย่างไรอีกฝนจึงจะตกต้องได้ หมู่อำมาตย์จึงกราบทูลว่าพระเจ้าธนัญชโกรัพยะนั้นทรงรักษาคุรุธรรม มีศีลห้าอยู่เป็นนิจฝนจึงตกลงมาในประเทศของพระองค์15 วันต่อครั้ง ควรจะโปรดได้